ในพิธีว่าที่เรือตรีชูชีพอรุณเหลือง ผู้ที่ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ จึงได้มีโครงการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติทางธรรมชาติ Fix it จิตอาสา ศูนย์ซ่อม
ที่เป็นประธาน ในพิธีโครงการช่วยเหลือคณะกรรมการดำเนินงานกล่าวรายงานมา ในการที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัย แล้วก็สร้างจิตอาสา ตลอดจนครูบาอาจารย์นั้นไปช่วยประชาชน
ผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมจังหวัดระยองณบัดนี้ขอกราบ
ประสบภัย น้ำท่วมนะคะในวันนี้นะคะในลำดับต่อไปค่ะ
ไม่กลาง
ค่ะวันนี้ก็มาในทีมสีสดใสนะคะสีส้มกันนะคะวันนี้
อาจารย์ขอด้านขวาบ้าง
3 2 1ร้อยค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้เทคนิคระยองของเรานะคะเป็นจิตอาสาทำความดีนะคะช่วยเหลือประชาชนจังหวัดระยองที่ประสบภัยน้ำท่วมกันนะคะ ค่ะ กันนะคะ มีหลายพื้นที่ตอนนี้นะคะประสบปัญหานะคะแล้วก็ เจอกับภัยพิบัติน้ำท่วมนะคะ สู้ๆค่ะทุกคนเป็นกำลังใจให้นะคะผู้ที่มีจิต
กิจกรรมใน Fix It Center จิตอาสาเป็นโครงการที่ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเนี่ย ตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือประชาชน ที่ประสบอุทกภัยต่างๆซึ่งในขณะนี้เนี่ยจังหวัดระยองเนี่ย ก็ตามที่ข่าวออกมาว่าประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดระยอง แกลง และก็วังจันทร์ ซึ่งอาชีวศึกษาจังหวัดระยองนั้นเนี่ยก็ได้ ดำเนินการร่วมกันเพื่อจะออกค่ายจิตอาสาเบื้องต้นนี้เนี่ยก็ออกค่ายจิตอาสาคือสำรวจความเสียหายให้กับประชาชนแล้วก็ ช่วยเหลือประชาชนเบื้องต้นก่อน หลังจากที่น้ำลดแล้วเนี่ยเราก็จะออกลักษณะคือซ่อมสร้าง ช่วยเหลือประชาชนทั้งด้านไฟฟ้าด้านลักษณะคือเรื่องรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ แล้วก็อุปกรณ์การเกษตรต่างๆตลอดจนลักษณะคือเข้าไปดู ที่อยู่อาศัยที่สามารถที่ให้นักเรียนเข้าไปช่วยเหลือ ช่วย ซ่อมสร้าง ให้กับเขาอยู่ในสถานการณ์ปัจจุบันได้นะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็มีคณะครูอาจารย์ออกไปสำรวจแล้วพบว่าคือมีหลายจุดที่เราต้องรีบเข้าไปช่วยเหลือประชาชนครับ
ถึงตรงนี้นักเรียนนักศึกษาจะได้อะไรครับ
สำหรับนักเรียนที่เข้าออกไปปุ๊บเนี่ยเขาจะได้ ฝึกทักษะ จากความรู้ที่เขาได้เรียนจากในชั้นเรียนเอาไปใช้ประโยชน์เพื่อเป็นอะไรจิตอาสาช่วยเหลือประชาชนทำให้ประชาชนได้เห็นว่าคือการเรียนช่างหรือเรียนสายอาชีวะพวกนี้สามารถที่ทำได้จริง